ดูกันครับ นะว่าจะได้ตัวไหม ซาบิกินะครับซาบิกิของ ของน้าป๊อปซ่านะครับนะครับเขาทำขาย นะครับผม เขาทำขายนะครับเขาฝากว่าให้ไตมาลองดูหน่อยนะครับ นะครับของป๊อปซ่านะครับผม นะครับเบอร์สิบสองนะครับสายหลัก สามสิบเอ็ดเอ้ยสามสิบปอนด์นะครับสายย่อยยี่สิบปอนด์ นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ของป๊อปซ่านะครับ นี่ ชื่อมีนะครับนะ จะลองดูว่าจะมีตัวกินไหมนะครับทำเองนะครับอ่าลองดูเขาบอกว่าไตลองดูหน่อย อ่า ถ้าดีก็ นะครับเอาการันตีให้หน่อยนะครับก็จะดูว่าจะกินไม่กินนะครับมาดูกัน นะครับถ้าหลักๆแล้วนะครับถ้าว่าไปตกปลากองหรือเป็น ปลาหลุมอะไรส่วนมากถ้าเราใช้เป็นเบ็ดซาบิกินะครับมันจะกินดีมากเลยอันนี้คือเราไม่ได้ไปไหนนะครับ คือแถวตกแถวตรงที่บริเวณที่เรือผมจอดนี่นะครับ คือแวะมาดูน้ำเรือนะครับก็เลยมาบ้างก็เลยอยากมาด้วยเลยมาตกปลากับข้าว นะครับอยู่บ้านก็ร้อนนะครับไม่อยากมายืดเส้นยืดสายมั่งนะครับ อะไรกินแล้วเหรอโอ้ยระวังหลอดไฟเด้อ โอ้กินแล้วครับนะโยนไปแป๊บเดียวครับกินแล้วครับนะครับ อ่า ปล่อยเลยไปเลยนะครับ นะครับ ปลากับข้าวนะครับอ่าเป็นปลาเล็กๆนะครับ อยู่ชายฝั่งนะครับหากินง่ายครับไม่ต้องติดเครื่องก็ได้กินแล้วครับปลา นะครับ ขยันไม่มีอดนะครับมา ลองดูครับใช้ได้นะครับของ ของน้าป๊อปซ่านะครับ เอาไว้สี่ห้าเอาไว้ผมลองไว้สี่ห้าชุดนะครับอันนี้เอาแค่มาลองแค่ชุดเดียว นะครับเพราะผมไม่ได้ตกด้วยนะครับให้แม่บ้านมาดูน้ำเรือเฉยๆครับ เดี๋ยวเวลาออกไปข้างนอกถึงจะเอาไปลอง ให้กินแล้วเหรอ หมอหมอหมอ เฮ้ย ว้าว ว้าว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 ใช้ได้แจ๋ว นะป๊อผมลองให้แล้วนะ ให้แม่บ้านลองให้แล้วนะ อ่าใช้ได้ครับนะ เบ็ดเบอร์สิบสองนะครับ ใช้ได้ นะครับปลากับข้าว โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับปลาชายฝั่งนะครับปลาเล็กปลาหน้าดิน ครับตัวพอๆกับปลาทูนี่แหละครับ ครับซื้อปลาทูก็แพงนะครับ เข่งหนึ่งก็สี่ห้าสิบบาทตอนนี้นะครับ ติดไหม นะครับเมื่อก่อนตกสายมืออยู่ handline นะครับเพิ่งจะมาเริ่มหัดให้ใช้คันนะครับมาบ้าน นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับนะใช้เป็นง่ายๆนะครับ คนไม่เคยใช้นะครับแนะนำให้แป๊บเดียวก็เป็นแล้วครับ ว้าย สองตัวนะครับ ผมนี่ครับปลากับข้าว ปล่อยครับตัวเล็กเราก็จะปล่อย ปล่อยนั้น ตัวไหนกินได้เราค่อยเอาตัวไหนเล็กเราก็ปล่อย เพราะเราไม่ได้ไปไหนอยู่ใกล้ๆบ้านนี่เองแค่ตรงสมอตายนี่เอง นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม คลิปมาโดยตลอดนะครับและเป็นอยู่เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับ นะครับก็จะถ้า เอฟ ซี ท่านไหนมาก็จะนู่นนะครับออกไปนู่นข้างนอกนู่นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนฟ้าก็ยัง มีอยู่นะครับยังไม่หมดนะครับมันยังไม่เข้าฤดูหนาวนะครับผม อากาศก็ยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา อะไร ออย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  นะครับ นานแล้วครับไม่ได้มาตกนะครับอืมเอาอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยคามือเลยเอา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  เอาเอา อืดค่อยๆงัดดิ อืม โอ้โห มีซีดว้าวปลาทรายแดงก็มีด้วย โย โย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  แจ๋ว ทรายแดงนะครับทรายแดง มีเรียกด้วย นี่แหละครับมันก็คือความสุขของคนที่ชอบตกปลานะครับเล็กใหญ่ก็จะว่ากันไปนะครับ ไซส์นี้ก็โอเคแล้วครับปลาทรายแดงนะครับตัวใหญ่ถือว่าใหญ่นะ นี่นี่ครับ ครับบรรยากาศนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราไม่ได้เน้นเยอะนะครับแค่มาหาปลากับข้าวนะครับเผื่อติดเบ็ด นะครับติดเบ็ดลงมานะครับมาดูน้ำเรือก็จะได้ปลากับข้าวขึ้นบ้านนะครับ นะครับเหยื่อก็จะมีประมาณนี้ครับ หมึกแล้วก็หอยนะครับ